นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่ ลานจอดรถโรงแรมเดอะโซไซตี้อยุธยาของคุณชูชีพตีโพคานะครับแฟนหมัดมวยนี่หนาแน่น สาวสวยจากกระทิงแดงบอกป้ายยกแรกครับเดินทางมาถึงคู่สี่ครับ ไปลุ้นกันบนสังเวียนกันต่อเด่นนภาเกียรตินิวัฒน์ครับจะสู้กับเพชรรุ่งเรืองมานพยิม ไทยสดกับไทยครับบนเวทีคุณสุเดช
เด่นนภานี่จากอุบลราชธานีนะครับกับเพชรรุ่งเรืองนี่จากพิษณุโลกนะครับคู่นี้นี่ไทยเจอกับไทยครับรูปร่างนี่ก็ใกล้เคียงครับแหมสูงยาวด้วยกันทั้งคู่ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ คู่นี้กำหนดชกหกยกนะครับ
ไปสืบถามมาแล้วคุณสุเดช
อืม ครับผม
แทททูบนเรือนร่างของเด่นนภานี่ลงทุนไปเกือบสามหมื่น
แหม
เดี๋ยวดูครับจะคุ้มค่าหรือเปล่า แผ่นหลังนี่ละมังกรเต็มหลังเลยนะครับเดี๋ยวดูครับจะ
อาจจะดูมังกร
เหลือกี่เล็บกี่เขี้ยว ขณะที่กางเกงสีน้ำเงินแม่หลวงพ่อหลวงพี่เต็มเลยครับอัญเชิญมาจากด้านหลัง
ครับผม เอาละครับก็มาดูครับใครนี่
เหนียวเหนียวไม่เหนียวแตกไม่แตก
คู่นี้ก็ซ้ายกับขวาเจอกันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้นี่
อ่า
ซ้ายกับขวา
อ่าดูเด็ดเผ็ดมันครับรางวัลพิเศษยังเหมือนเดิมครับนายห้างเชิดชัยเสือสิบเอ็ดตัว ยกแรก ห้าพัน บาท แล้วก็ร้านพระเรื่อง
ไม่อัดฉีดแล้วไม่สบายใจไงให้ใช่ใจ
พระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณชั้นสิบชั้นสามงามวงวานครับคุณชัยโรจน์ครับ
ครับ
สนับสนุนมาด้วยครับวันนี้นั่งลุ้นอยู่หน้าจอช่องสาม
เอาละครับเด่นนะ
คู่นี้กำหนดหกยกแต่ว่าจะครบยกหรือไม่นี่ยังต้องลุ้นไงเพราะแหมมายกแรกนี่ใส่กันดีเหลือเกิน
อ่ะ ครับ อ่ะ งานฉลองหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ
นะครับก็ขอบคุณไปยังร้านอาหารครัวคุณสาลายครับจุดพระรถพระคนที่จังหวัดชุมพรครับโดยคุณเพิ่มศักดิ์และคุณวิภาคงชูชัย
อ่ะ
ยาหมองน้ำเชงเซมอิวและยาน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงเซมอิวนะครับบริษัทเกียรติวีเอ็นเตอร์ไพรส์ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์กันนิดครับโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินครับเปิดรับสมัครนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป
นี่
หก โรงเรียนสามภาษานะครับ
อ่ะ
เรียนห้องปรับอากาศเย็นสบายครับ
แล้วก็ข่าวฝากจากท่านนายกอุกรุงสยามนะครับงานฉลองหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มีนาก็ช่วงวันนี้แหละครับที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณ คมสันสุพรรณฝากประชาสัมพันธ์มา
ครับ ดูเกมบนเวทีกันต่อครับมวยคู่นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นต้องบอกว่าไทยพิฆาตไทยก็จริงครับแต่ว่าบนเวที ใส่กันเต็มที่อยู่แล้วครับคำว่าพี่น้องไม่มีแน่
ก็มีรางวัลพิเศษอัดฉีดด้วยนะครับเป็นเงินทุนการศึกษาอ้าว
ครับ ไปแล้วครับ โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆแม่
ยังไงนะ
แกล้งแกล้งแกล้งหลอกลื่นล้มก่อน
ดุเหลือเกินครับวันนี้
อืมโอ้แต่ว่าทางเด่นนภานี่แกนี่ครับ
เอา
เน้นเน้นเนื้อเนื้อ
โอ้โหไปอีกแล้วครับดูท่าทาง
เรียบร้อยครับ
ณรงค์รวมจิตโบกมือลาเลยครับสองโป๊ะทีเดียวครับ แม่เข้าจุดสำคัญสำคัญนะครับ อ้าวปล่อยเลยครับเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับไม่ต้องห่วงครับ
อือหือเดี๋ยวครับ
โอ้โหดูครับนี่ครับ
ใช้ได้ครับจับตาดูให้ดีครับเด่นนภา
ลงทุนมาแทททูบนเรืองด้านนี่สามหมื่นกว่าครับดูภาพช้านะครับเพราะชายโครงครับพอหน้าพะวงหน้าแล้วลงล่างครับ
เอาละครับ
โอ้โห แม่ดูอีกมุมช็อตหนึ่งครับช่องสามคัดมาสวยๆครับมุมเป๊าะเข้าไปนี่ครับ
ตัดลำตัวครับแล้วขึ้นบน
ไปตั้งแต่ลำตัวแล้วครับคุณสุเดช
ครับ
แม่ดูครับดูลูกชายโครงให้ดีครับนี่ครับ นี่ครับชายโครงขวานี่แหละครับ โอ้โหสุดจะทนครับ อ่ะยกแรกนะครับคู่นี้พักชมโฆษณาอีกครั้งครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นอันว่าเด่นนภานะครับเกียรตินิวัฒน์ชนะยกหนึ่งเพชรรุ่งเรืองนี่พอเห็นเด่นนภาแกมีสักเยอะนะนะมีหลายอย่างเลยแกก็ทิ้งตัวไปก่อนโดนหนักๆแกก็ยอมเลย